คุณอยากลงทุนในตลาดการเงินแต่ไม่มีเวลาเรียนรู้วิธีเทรดใช่ไหม Copy Trade คือทางออก คุณสามารถเลือกนักเทรดมืออาชีพแล้ว ให้ระบบคัดลอกการเทรดของพวกเขาอัตโนมัติ มาเริ่มกันเลย ใช้เวลาแค่ ห้า นาทีเท่านั้น เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างสมัครบัญชีง่ายๆ ในไม่กี่คลิก แปะไว้ใต้คลิป เติมเงินเข้าบัญชีเริ่มต้นได้แม้มีเงินลงทุนเพียงเล็กน้อย เลือกนักเทรดที่เหมาะกับคุณดูสถิติผลตอบแทนและกลยุทธ์ของพวกเขา แค่กดสร้างการลงทุน ระบบจะทำการเทรดให้คุณอัตโนมัติ ทำไมต้อง Copy Trade กับ Exness เลือกเทรดเดอร์มืออาชีพที่มีประวัติการทำกำไร จัดการความเสี่ยงได้ตามต้องการ ไม่ต้องมีความรู้เรื่องเทรดก็สามารถลงทุนได้ เริ่มต้นลงทุนได้แล้ววันนี้ใช้เวลาแค่ ห้า นาที ก็สามารถสร้างผลกำไรจากตลาดได้ ลองเลย เปิดบัญชี Copy Trade กับ Exness ตอนนี้ สมัครตอนนี้ ติดตามเทคนิคการลงทุนเพิ่มเติม Facebook ตามผมลงทุน Crypto YouTube ตามผมลงทุน Crypto TikTok P E A C H T A M P H O M L O N G T H U N Line Official Peach Crypto.